ค่ะสวัสดีค่ะใบปอณัฐนิชนะคะวันนี้ก็เป็น คดีที่สามแล้วค่ะหนึ่งหนึ่งสองคดีที่สามของใบปอในปีนี้ที่มีฟังคำพิพากษาค่ะก็ยังเหลืออีกหนึ่งคดีที่ยังสืบพยานอยู่ค่ะคือคดีโพขบวนเสด็จที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะแต่ว่าทั้งสามคดีที่ผ่านมาของใบปอในปีนี้เป็นชั้นต้นแล้วก็ได้รับการประกันตัวซึ่งก็ ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจค่ะว่าสิทธิการประกันตัวยังคง มีให้เห็นในประเทศนี้แล้วก็ใบปอก็ยังคาดหวังว่าสิทธิการประกันตัวที่ใบปอได้รับอะค่ะเพื่อนๆอีกห้าสิบกว่าคนในเรือนจำที่ยังอยู่ในเรือนจำตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือคดีทางการเมืองอื่นๆก็ควรที่จะได้รับสิทธิการประกันตัวเหมือนใบปอที่ได้ออกมาใช้ชีวิตได้ออกมาเรียนหนังสือหรือได้ออกมาทำงานค่ะแล้วก็อยากจะให้ฝากถึงเรื่องนิรโทษกรรมที่ผ่านมาและรวมถึง คดีอื่นๆที่ยังมีรอฟังคำพิพากษาด้วยค่ะอยากให้ทุกคนติดตาม ฟังคำพิพากษาของเพื่อนคนอื่นๆแล้วก็ของใบปอยังเป็นอยู่ในชั้นต่อไปเราก็ต้องสู้กันต่อในชั้นอุทธรณ์ค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อตอนนี้ก็รอยื่นอุทธรณ์ทั้งคดีแรกที่ศาลอาญาคดีที่สองที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วก็คดีวันนี้ค่ะก็ต้องสู้ในชั้นอุทธรณ์กันต่อไปค่ะ
ตอนนี้ผ่านไปสามคดีกี่ปีแล้วครับอัตราโทษ
ใบปอไม่มีนับโทษต่อค่ะไม่มีเลย
ก็คือคดีแรกสี่
ก็แม็กอยู่แค่นั้นแหละค่ะ
มันมีสี่สองสองอ่ะ
ค่ะสี่สองสองค่ะแต่ไม่มีนับโทษต่อค่ะ
ครับแล้วก็
ก็แปลว่าก็อยู่ที่สี่ปีค่ะ
แล้วก็ตอนนี้พารากอนความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ยังสืบโจทย์ไม่เสร็จค่ะยังสืบอยู่เลยค่ะยังนัดสืบอีกประมาณกลางปีหน้าค่ะยังสืบต่อค่ะ
การปีหน้าคือสืบโจทย์
สืบต่อค่ะสืบทั้งโจทย์ทั้งจำเลยต่อค่ะ ใช่ค่ะก็รออ่าติดตามสถานการณ์ทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองและคดีอื่นๆที่ทั้งอ่ายังต้องสืบพยานแล้วก็ต้องรอฟังคำพิพากษาค่ะยังมีอีกหลายคดีที่ยังรอการเฝ้าจับตามองแล้วก็ยังรอสิทธิในการประกันตัวออกมาสู้คดีอยู่ด้วยค่ะแล้วก็มีแจ้งข่าวดีค่ะว่าใบปอกำลังจะจบการศึกษาภายในปลายปีนี้แล้วแล้วก็ประมาณต้นปีเชิญทุกคนไปถ่ายรูปชุดครุยรับปริญญาที่ธรรมศาสตร์รังสิตได้นะคะวันที่สิบเอ็ดมกราคมค่ะเวลาเที่ยงเป็นต้นไปค่ะไม่ไม่ได้เข้าค่ะแต่ว่าไปถ่ายรูปได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้ใบปอฝากขอบคุณคนที่ไม่ได้มา คือคนที่มาก็เกือบสิบคนแล้ววันนี้แล้วหลายหลายคนแบบลุ้น
ฮะ ใช่ค่ะ ตลอดตลอดสามเดือนที่ผ่านมาทุกๆวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็เอ้ยทุกๆวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบแปดนี้คือทุกคนมากันอย่างล้นหลามมากค่ะในห้องบางวันล้นห้องพิจารณาเลยก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วบางคนไม่มาไม่ได้ก็ทักมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้มาไม่ได้ขอบคุณทุกกำลังใจหนึ่งค่ะไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหนปอเชื่อว่าทุกคนก็ยังส่งกำลังใจมาแล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะคงได้ อิสรภาพแล้วก็ต่อสู้กันด้วยกันแบบนี้ไปจนถึงเส้นชัยค่ะ
วงเงินคราวนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าเพิ่มวงเงินหนึ่งหมื่นค่ะจากเก้าหมื่นเป็นหนึ่งแสนค่ะ
แล้วก็เงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะ คดีทั้งหมดที่มีเงื่อนไขที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะศาลอาญาไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยค่ะ เป็นเงื่อนเงื่อนไขที่ศาลอาญากรุงเทพใต้คือห้ามออกนอกประเทศอย่างเดียวค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็เอ่อก็มีใบปอก็มีได้ขอไปดูงานหรือว่าไปอ่าเรียนเป็นนู่นนี่นั่นก็เคยขอแล้วก็ศาลก็เคยให้ค่ะ แล้วก็รวมถึงครั้งนี้เป็นสิทธิ์ในการประกันตัวที่ใบปอได้มาแล้วถึงสามครั้งใบปอก็ยังอยากจะ รณรงค์เรื่องนี้ว่าสิทธิ์ในการประกันตัวเรามีคนที่ได้แล้ว เราก็เชื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นๆ ที่ ยังอยู่ข้างในก็อยากได้รับสิทธิ์นี้เพื่อออกมาใช้ชีวิต แล้วก็มันมีค่ามากจริงๆค่ะสำหรับชีวิตหนึ่งที่ได้ออกมาใช้ชีวิตและได้ออกมาเรียนหนังสือหรือออกมาทำมาหากินค่ะ
ดีใจไหมชินจังคดีเกี่ยวกับเรื่องฆ่าเรื่องพรบปืนก่อการร้าย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ชินจังยกฟ้องหมดเลยห้าคดี
ได้ยินอยู่ค่ะตอนอยู่ข้างในก็ดีดีใจที่ไม่ต้องมีใครเข้าไปในเรือนจำอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็อยากเห็นตอนแรกเราก็หวังว่านิรโทษกรรมจะทำให้เพื่อนๆของเราทุกคนออกมา แต่ตอนนี้เราเราก็เสียกำลังใจไปประมาณนึงเรื่องนิรโทษกรรม แต่เราก็ยังไม่อยากให้หมดหวังค่ะ เราอยากให้ทุกคนมีความหวังอยู่เสมอ หนูตอนที่หนูมาศาลวันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วในปีนี้ที่ตัดสินแล้วต้องลงไปอยู่ในใต้ห้องขังรอบที่สามแล้วเหมือนกันหนูก็มีความรู้สึกว่าเราเราก็ยังมีหวังเล็กๆอะค่ะว่าเราเคยได้รับการประกันตัวมาแล้ว เราเคยเห็นว่ามันก็เคยมีความยุติธรรมเกิดขึ้น เราก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราและเกิดขึ้นกับคนอื่นๆอีก หนูก็เชื่อว่า คดีเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีมากค่ะที่พี่พี่แดงชินจังได้รู้สึกว่าดีใจกับทุกๆคนที่ไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างในเรือนจำอีกค่ะคือใบปอตอนใบปอเคยถูกถอนประกันมาสองครั้ง แล้วติดเข้าไปในเรือนจำสองครั้งก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็เสียโอกาสทางการศึกษาทำให้ต้องลงเรียนใหม่ หรือรวมถึงเสียโอกาสหลาย ๆ อย่าง ในช่วงวัยของเด็กอายุ ยี่สิบ คนหนึ่งมาวันนี้ใบปอก็มีความกังวลค่ะว่าเราจะเรียนไม่จบหรือเปล่า เราจะถูกพรากโอกาสนั้นไปหรือเปล่า ไม่ใช่แค่เรื่องการใช้ชีวิตค่ะ แต่ว่าคนหนึ่งมันไม่ใช่มีแค่เรื่องการใช้ชีวิต เรามีภาระเรามีหน้าที่เรามีสิ่งที่เราสามารถอยู่ข้างนอกแล้วทำได้อีกหลายอย่าง แล้วเราก็ยังคิดว่าสิทธิการประกันตัวใบปอได้ออกมาทุกๆเดือนที่ได้ประกันตัวออกมาในทุกคดีรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งลมหายใจที่ได้ต่อไปอีกเฮือกนึงได้เรียนต่อไปอีกเดือนนึงแล้วได้ใช้ชีวิตต่อไปอีกเดือนนึงมันมันมีค่าและสำคัญมากจริงๆค่ะกับคนคนหนึ่งแล้วยิ่งตอนนี้มีอยู่ห้าสิบกว่าคนในเรือนจำเราคิดว่ามันเป็นแรงมหาศาลมากค่ะถ้าทุกคนได้สิทธิการประกันตัวออกมาสู้คดีและทุกคนได้รับความเป็นธรรมมันจะมันจะเป็น ความเป็นธรรมและเป็นความยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่จริงที่จะปรากฏขึ้นได้ในสังคมไทยถ้ามันเกิดขึ้น ขอบคุณมากค่ะทุกคนเรายังสู้กันต่อค่ะแล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันในอีกหลายๆงานนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ